ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญแต่ราคาที่มาตัวนี้ แปดเก้า แสนในการเปิดตัวครั้งแรกตอนนี้เหลือ หกแสน เร้าใจไหมอ่ะ นี่คือโอกาสของลูกค้านะครับในการเลือกช้อปปิ้งรถไฟฟ้าในวันนี้ ลดราคาลงมาแสนจนถึง สองแสนสี่ แบบนี้ในแคมเปญลดแรงแซงทุกดีลครับลดโคตรเยอะเลยอ่ะแสนแปดใส่เต็มจริงๆอ่ะ หมดแคมเปญนี้หมดช่วงเวลานี้ราคาก็จะขยับกลับไปเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะเป็นโมเดลเก่าถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าแต่เมื่อราคาเขาปรับลงมาแล้วโอ้คุ้มค่า แคมเปญนี้โคตรคุ้มเลยอ่ะ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับผมนิธิ ทุ่มนมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเจอกับดีลพิเศษของ Great Wall Motor ในวันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าการแข่งขันดุเดือดมากๆทุกแบรนด์ทุกค่ายรถใส่แคมเปญหนักๆมาแต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับดีลพิเศษนะครับแคมเปญพิเศษของ Great Wall Motor ในแต่ละรุ่นกันว่าเขามีอะไรให้กับลูกค้าบ้างในตอนนี้นะครับเพราะแคมเปญของเขานะครับมีตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นสุดงานมหกรรมยานยนต์ในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แคมเปญเขาบอกได้เลยครับว่าวันนี้มาโหดมากอย่างเจ้าตัวนี้ Haval Jolion เอช อี วี นะครับเขาบอกว่าลดแรงแซงทุกดีลนะในแคมเปญนี้ดูให้ส่วนลดแสนบาทครับผู้ชมจาก เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ในตัวอันตรานะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าสามร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเมตรถือว่าเป็นรถในกลุ่ม บี เอส ยู วี ที่มีพละกำลังแรงที่สุดมีแรงบิดที่ดีที่สุดและออปชั่นในรุ่นอันตรานี่ก็ดีมากๆคือ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดนิ่งมีมาให้กล้องรอบคันมีมาให้แต่ถ้าคุณอยากจะเลือกรุ่นเริ่มต้นนะครับในรุ่น Jolion Sport นะราคาค่าตัวตัวสุดท้ายเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้โหราคานี้โหดมากๆนะครับทุกผู้ชมครับแต่ถ้าคุณเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะในรุ่นสปอร์ตเรามาดูในความเป็นเจ้า Jolion กันไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มรูปแบบนะล้อยางมาดีนะสองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับลายล้อแม็กก็สวยดูภายในผมชอบในความเป็น Jolion ก็คือในเรื่องของ ภายในเขาเขาใหญ่เขาเน้นใหญ่นะครับเนี่ยได้ออปชั่นได้ไซส์เน้นความเป็น บี เอส ยู วี เต็มรูปแบบเลยนะครับในราคาค่าตัวที่ค่อนข้างจะเร้าใจมากๆนะครับ นี่ ใหญ่ไหมในเรื่องของพื้นที่ด้านหลังนะครับ ใหญ่ใช้ได้ เป็นรถดีที่ถูกลืมนะครับ พละกำลังดี เน้นแรง อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ที่ สิบสามถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ในความเป็นไฮบริดของเขา เขาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไฮบริดนะ เป็นเบนซินนะครับ ฮาวาดูนะ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ แต่พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ชอบแคมเปญเขาอะนะ ในตัวเริ่มต้นในตัวสปอร์ตนะ ในตัว Jolion Sport เนี่ย เจ็ดจุดห้าเก้า แสนบาท ถือว่าเป็นราคาที่เร้าใจมาก เพราะว่าเป็นราคาที่เขาไปแข่งขันกับในกลุ่มของ เอ เอส ยู วี เลยก็คือเจ้าตัว Toyota Yaris Cross แคมเปญเขาถือว่าโหดใช้ได้นะ นี่คือเจ้า Haval Jolion เอช อี วี แคมเปญดี เดี๋ยวเราไปดูไล่ไปดูกันเรื่อยๆ อันนี้มีลูกค้าดูอยู่ใน ora goodcat เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ Good Cat นี่ก็ให้มาแคมเปญดีเหมือนกัน สองแสนสี่หมื่น นะครับ แต่ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า แสนบาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดเพราะว่าติดลูกค้าอยู่บันนี้ ตัวเนี้ยลดไปแสนแปดในทุกรุ่นย่อยนะ ลดโคตรเยอะเลยอะแสนแปดลดเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของเขานะครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเก้า ล้านบาทนะ ตอนนี้ทำให้นะครับ เจ้าตัว Ora ศูนย์เจ็ด เนี่ยมีราคาตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์แปดเก้า ล้านบาท ในตัว Long Range นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเก้า ล้านบาท ในตัว Long Range Ultra และ หนึ่งจุดสองแปดเก้า ล้านบาท ในตัว Performance โอ้ย ราคาดีนะ สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ในตัว Long Range และ Long Range Ultra และ สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ในตัว Performance วิ่งไกลก็ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง โห วิ่งใช้ได้เลยนะ เราเคยขับกันไปแล้วนะครับ ในเจ้าตัว ศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะ ผมว่าค่อนข้างที่จะนุ่มนวลและขับดีมากๆ อันนี้ไม่ได้สปอร์ตนะ ช่วงล่างไม่ได้สปอร์ต แต่เป็นช่วงล่างแบบรถครอบครัว มาดูภายในเขานะ ผมว่าแฟนๆ ไม่ค่อยได้เห็นภายในของเจ้าตัวนี้หรอก เพราะว่าเราจะลืมๆกันไปนะ ดูเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะ แล้วดูตัวปุ่มเปิมนี่เหมือน Porsche เลยนะ ภายในค่อนข้างจะหรูหรานะครับ แต่เป็นรถที่ถูกลืมเพราะว่าตอนที่เขาขายได้ ตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ ตอนที่เขาเปิดจองไม่มีรถส่งมอบ น่าเสียดาย กระแสมันก็เลยหายไป แต่ออปชั่นการขับขี่ทุกอย่างมาครบ แล้วตอนนี้ให้ส่วนลดไปแสนแปดให้เยอะมากแสนแปดผมว่านะครับในวันนี้นะ ในตัวเจ้า ศูนย์เจ็ด เนี่ย พอลดราคารุ่นเริ่มต้นมาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์แปดเก้า ล้านบาทแล้ว น่าสนใจนะ ส่วนลดเขาแสนแปดถ้าเกิดว่าคุณ trade in ราคาลดลงไปอีก สามหมื่น บาท เป็น สองแสนหนึ่งหมื่น ส่วนลดได้ไปเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แต่ว่าไม่ได้ home charge นะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ารถในกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อรถไฟฟ้าเป็นคันที่สองแล้วก็ไม่มีปัญหา คือวันนี้เนี่ยทาง Great Wall Motor เนี่ยต้องการที่จะกระตุ้นตลาดต้องการที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ มีทางเลือกมากขึ้นอย่างเจ้าตัว Good Cat เนี่ยเจ้าตัว Good Cat เนี่ยตัวเริ่มต้นตอนนี้เหลืออยู่ ห้าจุดเก้าเก้า แสนบาทเอง เป็นตัวประกอบในประเทศแล้วแบตเตอรี่มีขนาดเล็กลงแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการใช้งานอะไรมากมายนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขามีขนาดเล็กลงไปนิดเดียว เป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งไกล สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ fast charge เนี่ยเขาเร็วขึ้นเป็น เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวดีขึ้นดีขึ้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า แสนบาทในรุ่น Pro ถ้ารุ่น Ultra นะครับราคาเขาอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า แสนบาท และถ้ารุ่น จี ที นะครับอยู่ที่ แปดจุดสองเก้า แสนบาทนะโห จี ที เนี่ยลดเยอะสุดเลย จี ที เนี่ยลดลงมา สองแสนสี่หมื่น แต่ถ้าเจ้าตัวนี้นะตัว Pro กับตัว Ultra เนี่ยลดลงมา แสนเจ็ดหมื่น อ่ะโอ้โหแล้วถ้าคุณ trade in เอารถมา trade in เนี่ยบวกไปอีก สามหมื่น นะแสนเจ็ดก็เป็น สองแสนหนึ่ง โอ้ยคือยังไงเนี่ยเจ้า Good Cat เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับหน้าตาเขาก็ยังเป็นบุคลิกที่มีความชัดเจนของเขานะไฟกลมแบบนี้ดีไซน์แบบนี้พละกำลังกลางๆนะถือว่าใช้ได้เราขับเจ้าตัวนี้เนี่ยไปถึงสิงคโปร์ นะครับนี่มาดูหน้าจงหน้าจอกล้องมองรอบคันนะมีมาให้ครบเนี่ยดูนะเกียร์เป็นเกียร์มือ พี ไอ เอ็น ดี อยู่นี่ทุกอย่างคล้ายๆกับมินินะฮะตัวปุ่ม control ต่างๆจะอยู่บริเวณคอนโซลกลางนี้ด้านนี้จะเป็น wireless แล้วด้วยนะในตัว Pro จะใส่ wireless มาให้คุณแล้วไฟฟ้านะ น่ารักอันนี้ยังเป็นตัวตัดแสงแบบ manual อยู่ยังไม่ได้เป็นแบบ auto มีหลังคา panoramic มาให้เป็นรถในกลุ่มครอบครัวเริ่มต้นนะครับหรือว่าสาวๆที่เหมาะเหม็งนะช่วงล่างไม่ได้นุ่มนวลแต่ก็ไม่ได้แข็งมากมายนักถ้าคุณอยากจะได้ช่วงล่างที่ดีมากขึ้นก็แนะนำเปลี่ยนยางได้นะให้ยางมีความ soft มากขึ้นแต่งานนะต้องยอมรับว่างานดีนะครับเนี่ยการตัดเย็บวัสดุที่ให้มาดีเบาะสั้นไปนิดนะเบาะสั้นไปหน่อยแต่ถ้าใช้งานในเมืองก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่มันกว้างนี่โอ้โหห้องโดยสารโคตรกว้างเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นะว่าเป็นอย่างไรนะ โอ้ยนี่ ใส่เต็มจริงๆอ่ะ นะถ้าคุณจองในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาเข้ามานะครับ นะนั่งได้นะ นะแต่ก็จะชันไปนิดนึงนะครับขาตัวเบาะตัวนี้เตี้ยมนิดนึงก็ไม่เน้นนั่งหลังมากมายเน้นขับอ่ะมันรถเป็นกลุ่มที่กลุ่มน่ารักเน้นขับด้วยตัวเองเป็นเจ้าของที่ขับเองพื้นที่เก็บสัมภาระหลังก็ไม่ได้น้อยอะไรนะครับสามารถที่จะปรับพับเบาะ หกสิบ สี่สิบ ไปได้เปิดขึ้นมามีที่เก็บของด้านใต้นี้อีกได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยถ้าเริ่มต้นห้าเก้าเก้านะ ต่ำนะคือไม่ต้องมี wall charge นะครับเราไม่ได้แถม wall box มาให้ก็ไม่มีปัญหาถ้าคุณเป็นรถคันที่สองอยู่แล้วถ้าคุณเป็นรถไฟฟ้าอยู่แล้วซื้อแคมเปญนี้โคตรคุ้มเลยอ่ะและที่น่าสนใจนู่นมีแทงห้าร้อยแทงสามร้อยเข้าไปอีกทั้งในตัวแท้งสามร้อยที่ในตัวแท้งห้าร้อยนี่มันเป็นรถ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่นะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินเทอร์โบนะเน้นพลังแล้วก็ดูหน้าตาดูหน้าตาที่ค่อนข้างจะ โหดแต่มันทื่อๆหน่อย นิดนึงนะครับ แต่ว่าภายในโดดเด่นที่ภายในเกียร์ เก้า speed นะจ๊ะ แรงม้าท่านผู้ชมครับ ในตัวแทงห้าร้อยนะครับ จะมี สอง รุ่นย่อยคือแทงห้าร้อย Pro กับแทงห้าร้อย Ultra นะครับ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร ส่วนลดในวันนี้นะครับ ในแคมเปญนี้นะ สองแสน บาทนะครับท่านผู้ชมครับทำให้ในรุ่นแทงห้าร้อย Pro เนี่ยเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขณะที่ Ultra นะครับเหลือ สองล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จาก สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ตัวนี้เหลือล้านแปดอ่ะล้านเจ็ดเก้าเก้านี่ก็สุดยอดนะ โอ้โห อันนี้ให้มาถือว่าดีมากแคมเปญ สองแสน บาท ถ้าคุณมี trade-in ก็ลดไปอีก ห้าหมื่น บาท โอ้โห ลด trade-in นี่ให้เยอะเว้ย trade-in นี้ ห้าหมื่น บาทนี่เยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูดีกว่า มาดูภายใน เราขับกันไปทีเดียวเนาะ ตัวแทงห้าร้อยนะครับ เนี่ยพอเปิดปุ๊บ บันไดไฟฟ้าเลื่อนออกมาดูภายในใหญ่โตอลังการ สอง ล้านบาท คือผมติดแค่ในเรื่องของช่วงล่างเขานิดนึงนะ ช่วงล่างเขาออกจะนุ่มๆไปหน่อยนะ แต่ว่าความหรูหราภายในความสะดวกสบายภายในให้มาดีนะครับ แอร์แยกอิสระ สาม โซนนะ ที่วางแขนนี่ดูมีม่านนะครับ ให้มาเยอะมาก เครื่องเสียง Infinity ในวันนี้นะครับ ทาง Great Wall Motor ก็ต้องสู้ศึกทุกทางสู้ศึกทุกด้านเหมือนกันนะครับ เพื่อกระตุ้นยอดขายแล้วก็แคมเปญนี้เนี่ยเป็นแคมเปญที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะ ไม่ใช่เป็นการลดราคาแบบปรับโครงสร้างราคาแต่อย่างใด แต่เป็นการลดราคาในช่วงแคมเปญช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วงงานมหกรรมยานยนต์ในเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะ หมดแคมเปญนี้หมดช่วงเวลานี้ราคาเขาจะขยับกลับไปเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาส เพราะว่าทำไมเราถึงมาทำให้แฟนๆได้เห็น ถ้าเกิดทาง Autolife Thailand ไปทำในช่วงมหกรรมยานยนต์นะลูกค้ามีเวลาตัดสินใจไม่มาก แต่วันนี้นะครับเขาเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนจนไปถึงกลางเดือนธันวาคมเลย มีเวลาคิดมีเวลามาดูที่โชว์รูม partner ของ Great Wall Motor ทุกแห่งนะครับ นอกจาก GWM Tank ห้าร้อย แล้ว GWM Tank สามร้อย ก็ให้ส่วนลดเหมือนกันตัวเริ่มต้นอยู่ที่ล้านสองเก้าเก้า คนน่าสนใจตัวท็อปอยู่ที่ล้านสี่เก้าเก้าโอ้โห ตัวนั้นนะเร้าใจมากๆนะครับ พอราคาล้านสองถึงล้านห้าผมบอกตั้งแต่วันเปิดตัว ผมบอกตั้งแต่วันที่เราไปขับกันที่ออสเตรเลียเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วว่าราคาเขาต้องอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาไปตั้งราคาที่ค่อนข้างแพง แต่วันนี้ไม่เป็นไร ปรับตัวใหม่ ปรับราคากันใหม่ มาเข้าใจสถานการณ์การตลาดบ้านเราว่าเป็นอย่างไร ในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ในแคมเปญลดแรงแซงทุกดีลของเขาเนี่ย นี่นะ ให้มาดี นี่ดู นี่นี่นี่ลดแรงแซงทุกดีลนะครับ ลดสูงสุด สองแสนสี่หมื่น ของเจ้าตัว Good Cat อันนี้ถือว่าดีมาก เป็นช่วงเวลาที่ดีของลูกค้า เป็นช่วงเวลาที่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับว่า เฮ้ย เราจะใช้รถไฟฟ้าสักคันหนึ่ง หรือจะเป็นรถ Plug-in หรือจะเป็นรถไฮบริดสักคันหนึ่ง เราเลือกได้ ในวันนี้เลือกได้ละ มี choice เข้ามานะครับ Haval Jolion ที่เป็นไฮบริดก็ส่วนลดแสนหนึ่ง นะครับนี่เจ้าตัว Good Cat ถึงแม้ว่าจะเป็นโมเดลเก่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า แต่เมื่อราคาเขาปรับลงมาแล้ว ในราคาเริ่มต้นตัวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า แสนบาท ไม่ถึง หกแสน บาทเนี่ยโหคุ้มค่า ตรงจุดนี้ต้องมาดูกันแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยเริ่มส่งผลกับการตัดสินใจของเราละ รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ แต่ราคาที่มา หกแสน บาท ในวันนี้จาก แปดแสน นะ ตัวนี้ แปดเก้าแสน ในการเปิดตัวครั้งแรกตอนนี้เหลือ หกแสน เร้าใจไหมอ่ะ ใช้ได้ไหมอ่ะ เจ้าตัว ศูนย์เจ็ด นะครับ D segment ราคาเหลืออยู่ล้านต้นๆนิดนึง วิ่งไป หกร้อย โลได้ เรนจ์ระยะทางไกลๆแบบนี้โหไม่น่าเชื่อ ราคาจะตกลงมาแบบนี้ นี่คือโอกาสของลูกค้านะครับในการเลือกช้อปปิ้งรถไฟฟ้าในวันนี้ แบรนด์ Great Wall Motor ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เข้ามาบุกตลาดในบ้านเรา และยังเดินหน้าประกาศเดินหน้าอย่างชัดเจนว่ายังจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาต่อไปในอนาคต ผมได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้บริหารของทาง Great Wall Motor ทั้งประเทศไทยและประเทศจีนแล้ว เขายืนยันชัดเจนว่าประเทศไทยคือฮับในการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาของ Great Wall Motor ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นรถไฮบริด ไม่ว่าจะเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่เป็นพวงมาลัยขวาประเทศไทยคือฐานการผลิตของเขา ดังนั้นคุณมั่นใจได้ว่า Great Wall Motor ยังไม่ได้ทิ้งประเทศไทยไปไหนยังลงหลักปักฐานยังต่อสู้ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง และนี่คือหนึ่งในการเคลื่อนไหวของเขาหนึ่งในการปรับตัวของเขาในแคมเปญลดแรงแซงทุกดีลครับ ลดราคาลงมาแสนจนถึง สองแสนสี่หมื่น แบบนี้ โอกาสดีๆแบบนี้อยู่ที่แฟนๆแล้วครับ ว่าจะเลือกช็อปในเวลานี้หรือไม่ แคมเปญนี้นะครับมีตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นสุดงานมหกรรมยานยนต์ปีนี้คือกลางเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนลดแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้มีจำกัดนะครับ ไม่ได้มีตลอดไปนะ ยืนยันมีแค่ช่วงเวลาจำกัดทั้งนั้น เขาไม่ได้ปรับลดโครงสร้างราคานะ แต่นี่เป็นแคมเปญราคาพิเศษในช่วงเวลานี้เท่านั้นครับ ในช่วงมหกรรมยานยนต์สิ้นปีนี้เท่านั้นครับ วันนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบกับแคมเปญดีๆแบบนี้ เป็นทางเลือกของเราเงินของเราเราใช้ให้คุ้มค่าที่สุดครับ ลดลงมาแล้ว สองแสนสี่หมื่น บาทสูงสุด เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาท คุ้มหรือไม่คุ้มพิจารณาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปแต่เพียงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ วันนี้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอแคมเปญลดราคาดีๆ แบบนี้ให้แฟนๆได้รับทราบครับ เดี๋ยวดูกันครับ มีแบรนด์อื่นๆที่ลดราคาเช่นนี้เหมือนกันและเราจะนำเสนอให้แฟนๆได้รับทราบเช่นเดียวกันครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ